อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไข่ของเราก็เริ่มเป็น ซอสปรุงรสนะคะใส่ลงไปเลย ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเมนูอาหารของเรานะคะวันนี้นำเสนอเมนู นี้เลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะ เด็กๆบอกว่าคุณครูช่วยทำผัดวุ้นเส้นให้ชิมหน่อยวันนี้ก็เลยจัดให้เด็กๆนะคะเป็นเมนูผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่4ฟองนะคะวันนี้ใช้ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่อย่างละ2ฟองนะคะ ผักแต่งแต้มสีสันนะคะให้ดูน่ากินหน่อยก็จะมีกะหล่ำปี แครอท ตบท้ายด้วยขึ้นช่ายหอมๆนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะสำหรับเด็กๆเนี่ยรสชาติจะบางๆหน่อยจะไม่เข้มนะคะก็จะมีเครื่องปรุงแค่3อย่าง ซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำตาลนะคะเมนูสำหรับเด็กๆวันนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมไข่ของเราก่อนนะคะไข่ทั้ง4ฟอง ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปนะคะ ใส่ไข่ของเราลงไปนะคะ เอาผักของเราใส่ไปก่อนเลยนะคะ ผักของเราเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาวุ้นเส้นของเราใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะคะซอสหอย ใส่ลงไปเลยรสชาติของเด็กๆก็จะบางๆหน่อยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยค่ะ ผักขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค ผักสุกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พอแล้ว ได้แล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นสำหรับเด็กๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ไข่เป็นแผ่นๆเลยนะคะ สีสันด้วยผักกะหล่ำปีนะคะ แครอทแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ รสชาติวันนี้ก็จะบางๆหน่อยนะคะ วันนี้จะผัดให้เด็กๆชิม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวเอาผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ไปให้เด็กๆชิมก่อนนะคะ เด็กๆทักทายกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆนะคะ เมื่อเช้าคุณครูทำผัดวุ้นเส้นใส่ไข่มาให้ชิมรายงานตัวหน่อยค่ะ มีชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อพีครับ ชื่อเอครับ ชื่อปัมมี่ค่ะ ชื่อจุ๊บแจงค่ะ
วันนี้เราจะชิมอะไรคะ
ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ค่ะ
โอเค เอาลุยเลย
กินแบบตัว เดี๋ยว ไปเลย
โอ้โห ดูเด็กๆกิน อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
พี่ชอบกินส่วนไหนคะ กินอะไรคะในจานนี้
ผักแล้วก็วุ้นเส้นไข่ครับ
ผัก อ๋อผักวุ้นเส้นไข่
ผัดวุ้นเส้นไข่ครับ
ปามี่ล่ะคะ
วุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้น ทำไมถึงชอบวุ้นเส้น
เหนียวแล้วนุ่มแล้วก็ไม่ติดกันค่ะ
อ๋อหนูล่ะคะ
วุ้นเส้นกับไข่ค่ะ
อ๋อโอเค รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย เค็มไปไหม
ไม่
ไม่
ไม่พอดีเลย รอบต่อไปต้องให้ครูใส่พริกไหมคะ
ไม่ค่ะ
ชอบให้ใส่หมูไหมคะ
ชอบ เอ๊ะกินนี่ได้นะ
ครูขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะ เดี๋ยวขอขัดความอร่อยพวกเราก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านี้อยากให้ครูทำอะไรมาให้ชิมคะ
วุ้นผลไม้ค่ะ
อ๋อ อยากกินวุ้นผลไม้ได้ หรือว่าอยากทำเอง
อยากทำเองบ้างค่ะ
อ๋อได้โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปชิมกับเด็กๆก่อนนะคะ เด็กๆบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบายส่งจูบด้วยอันแน่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ